บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ครับเรียนอย่างนี้ครับก็เป็นขั้นตอนที่ยังไม่ครบนะครับนั่นหมายถึงว่าท่านยังไม่ได้ ยืนยันตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าขั้นตอนไม่ครบนะครับก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ไปนะครับถามว่าจะเป็นผู้ที่สามารถไปลงในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับท่านเป็นคนมีสมาร์ทโฟนนะครับทีนี้ ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขของเราครับ
ก็เสียศูนย์เปล่าอุทธรณ์อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับถือว่าไม่ได้ครับ
เช่นเดียวกันกับทุกคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในทางรัฐแต่ต้นใช่ไหมครับจะไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วรัฐบาลจะตรวจสอบยังไงว่าเขาเป็นคนมีสมาร์ทโฟนหรือไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับเดี๋ยวจะมีการประกาศตรงนี้นะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับใช้เวลาอีกประมาณไม่เกิน1เดือนจะมีความชัดเจนนะครับว่า ตรงนี้จะมีขั้นตอนยังไงในสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันแน่นอนว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ
ซึ่งจะอยู่ในเฟส3พร้อมกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับอาจจะแยกกัน
แล้วสำหรับกลุ่มเฟสที่3คืออายุไม่ถึง60เนาะแต่ว่าโหลดแอปมาแล้ว แต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเหมือนกัน
ลงโหลดแอปมาแล้วลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครับต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ตามเงื่อนไขเลยครับ1ลงทะเบียนสำเร็จ2เรื่องรายได้2เรื่องเงินฝากแล้วก็เรื่องอายุ แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขังอะไรต่างๆนะครับตามเงื่อนไขเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
ลงทะเบียนทางรัฐไม่สำเร็จโดนตัดสิทธิ์คืออะไรเดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแจ้งชัดถึงการเดินหน้าโครงการโอนเงิน 10,000 บาทในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุในเฟสที่2นะคะสำหรับผู้สูงอายุตอนนี้ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินไปแล้วประมาณ3ล้านกว่าคนแต่พี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเกิดมาจากสาเหตุอะไรตอนนี้ทางกระทรวงการคลังมีการสรุปรายละเอียดในการโอนมาแล้วค่ะคุณผู้ชมรวมไปถึงความคืบหน้าล่าสุดสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ลงทะเบียนไม่สำเร็จกลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะแล้วกลุ่มนี้จะมาลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้หรือไม่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลก็ชัดเจนในประเด็นนี้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงในเรื่องของการโอนเงินนะคะมาพูดถึงในเรื่องของพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีการลงทะเบียนไปแล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแต่ว่าปรากฏว่าสถานะของท่านอยู่ในขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ลงทะเบียนไม่สำเร็จเมื่อมีการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จปิดรับลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้โดนตัดสิทธิ์ทันทีซึ่งนายเผ่าภูมิโรจนสกุลออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้นะคะว่าบอกว่าการลงทะเบียนในการรับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทของพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป ว่าในกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ หรือว่าไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ พูดง่ายๆ คือลงทะเบียนไม่สำเร็จจะถือว่าเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่ครบตามขั้นตอน ซึ่งกลุ่มนี้จะโดนตัดสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงิน 10,000 บาท และคำถามที่ตามมาคือ แล้วจะสามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้หรือไม่ เพราะว่าถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการตามเงื่อนไขก็จะถือว่าโดนตัดสิทธิ์แล้วก็เสียสิทธิ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลยังแจ้งชัดถึงประเด็นการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะสำหรับการโอนเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจในเฟสที่ 2 เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ผู้สูงอายุได้รับการโอนไปแล้วประมาณ 3 ล้านกว่าคนร่วมแสดงความยินดีด้วย และมีการสั่งจ่ายโอนตรงเข้าบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินประมาณ 200,000 กว่ารายนะคะ มาจากสาเหตุ 97% เลย พี่น้องประชาชนยังไม่ได้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปดำเนินการให้เรียบร้อย อีกประมาณ 2.90% นะคะ ในส่วนของบัญชีของท่านมีปัญหา เช่นบัญชีโดนอายัดบัญชีติดขัดเงื่อนไขต่างๆ เพราะฉะนั้นค่ะวิธีการแก้ไขคือให้ไปติดต่อยังทางธนาคารที่ท่านมีบัญชีแล้วก็ผูกบัญชีไว้นะคะ แล้วก็จะมีรอบการโอนซ้ำทั้งหมด 3 ครั้งคือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคม แล้วก็ 28 เมษายน 2568 ฉะนั้นให้รีบติดต่อยังทางธนาคารผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือแก้ไขสถานะบัญชีให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ